เออ
ออกเร็วเลยเต้นนะ
อ๋อเล่นไรอ่ะ ลองที่เป็ดร่องข้างเล่นไรแล้วอ่ะ มึงจำได้ใช่ไหมคนเดียวมึงเล่น เออ แย่งเข้าไป ใส่ปัง สิ่งนอกเกตว่าพอนี่โมตะกูรั่วร่วน เหนื่อยขึ้นไม่ต้องห่วงไหม เหนื่อยไม่กลัว เหนื่อยไม่ใหญ่เชี่ยแต่ว่าเหนื่อยเข้าข้างน้อยๆเพราะเจ้านายเหนื่อยปากเองนี่ ไอ้แดงว่าท่านเชี่ยก็ไม่พื้นนะเกเด้อแต่ว่าถ้าพอเหนื่อยถ้ามันต้องทำเหนื่อยขับก็ดาวลุงขับก็ไอ้อ้วนสิ่งนอกเกตขึ้น อาชีพ โนดขึ้นขึ้นโนดโนดขึ้นก็ขึ้นโนด ขึ้นไปแย่ขึ้นไปแย่ขึ้นมันใหญ่เมตรเลยเราขึ้นมันเจ้านายเหนื่อยเลยแหละ ขึ้นไปวัดตีนเลยแหละเจ้านายเออแหละ สิ่งนอกเกตกินน้าไปสายหัวตาคว้าลังดอน หน่องใต้ดีใต้ดีกันนี่ นาเกียรติปากไอ้จงนี่แล้วนะครับ ขับข้อต่อข้างเลี้ยวกันไอ้เนี่ยสิ่งนอกเกตว่าลุยไกลก็เหนื่อย ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปนี่ไม่กลัววับ วับเข้าไปวับเข้ามาวับเข้าไปวับเข้ามา สิ่งเราเกตว่าลูกชอบตีเข้าไป ใส่ฟาง ไอ้ข้าวท่อสิ่งเราเกตว่าเราไม่กลัว สิ่งเราเกตว่าตัวใหญ่กว่านี้พี่ก็เจอมาแล้วนี่ปรับกับโน้ตจะลื่นทับกับเลขไอ้ครับในจอมันที่แดงว่าครับ สีดำว่าสิ่งเราเกตกับตายักษ์ลาดในวัวรู้ครับลูกอิทธิฤทธิ์ ไอ้เนี่ยทำใจเต้นรวยเลย จ้าไหนวนฉันไม่กลัวใคร เย่ได้เย่ไปสิ่งเราคิดว่าปีก็พงวงลูกรักใหม่แต่งเพลงไม่ให้หนุ่ย วันก่อนเพลงนั้นน้ำตาจะอ้วเพลงเองแล้ว ไอ้นี่น้ำน้ำตาจะอ้วเปลี่ยนเป็นเพลงไอ้นู้ถ้าอำเภอยังเปิดมีที่จะเกิดแต่ตลอดปักเข้าไป เจ้านายไม่ต้องห่วงเจ้านายไม่ต้องห่วงกับคนไทยก็นายเกียรช่วยวิ่งเบนแล้ว
ทำต่อตัก
เจ้านายไม่ต้องห่วงนะ
นอเกต่อ
สิงนอคิดว่าเราเพตัวที่แดงนู้เราเพทุกแดงอย่างเกินนู้กันจนดังมานี่เราไม่กลัว ตั้งหน้าขาไว้ดี พวกนี้เราเบิดเวลาเที่ยงกี่มาหน้าที่นี่นี่ตันนะ กี่มาหน้าที่ครับไม่ไม่หนากับตัวใครตัวมันแล้ว บ้านใครบ้านมันบ้านโกเกตบ้านกำนันอย่าไปอะ สิงนอเกตจบลูกวันนี้จบครับจบจบ จราจรครับจราจรปิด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 พัฒนาธินครครับ โนพวงครับเข้มกับกีฬายาธิพัฒน์บอกว่าเข้าทิศซ้ายหน่อยทิศซ้ายหน่อย
นี่นะเกียนนี่
นี่ก็ไหนเขียนกันนี่
เนี่ยค่ะ
นี่ได้มาดำดำนี่
กาแฟกาแฟมะนาว
กาแฟมะนาวนะครับโอ้ยยิ้วแล้ว ยิ้วแล้ว
โอ้ย
ยิ้วแล้ว นี่เราเก็บไม่กลัว
ดูเอ็กดู
แทงได้แทงไปแทงได้แทงไปแทงได้แทงไปไม่ไม่กลัว
กำ
ไอ้แดงมันมาแบบยิ้ว มันยิ้วไปเลย ไอ้ที่เราเก็บว่าเราไม่กลัว เรามากับเย่เทศ
เรื่องน้ำเราใช่
มากับโกเกต จะเดินซับแทงครับ
ตัวเก้า สองเก้าเราว่าตัวดำ
ไอ้นั่นซับแทงไอ้ที่เราเก็บว่าตีนไว้ ฮอตตีนไว้
โอ้
ฮอตตีนไว้ ที่เราเก็บว่าทีก็ไม่ว่าตีข้าอย่าร้อง
เราว่าตัวดำเอาไม่ เอาไม่หรอ เอากันปักเราได้ เออเอาว่าเรานี่แหละตัวตัวดำ
พอ เลี้ยวกันเลี้ยวกัน
ตัวตัวดำเอามา
มึงที่กูที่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 โอ้โหยมันไปยักฆ่ามันไปยักคือ
อ่ะ
ทีก็ไม่ว่าทีข้างอย่าร้องรับประทานโกงอย่างเดียว พอปนั้น ไอ้จริงหรอกเกว่าโกรธนี่ในทุกแท่งก็รู้กันทุกยิ้วก้ากันไม่โกรธ เราแต่งผงให้ไปลุงดาก้อนเลยแต่งเมื่อใหญ่ไหมแต่งเมื่อโอเคเลยเนี่ย ไอ้วันว่าเราก็สดหนามาซามุนไม่เคยไปใครกับกำนอนมาแล้ว สิ่งหลอกเกตไว้นี้กับดอกไม้ทุกแล้วกับจนมันจังเกินจังเจ๊กครับ แผ่กะไล่อ้นกับหนากะไล่อ้นแต่ว่าโม่ว่ารู้จนทุกที่ครับ <coughs> สิ่งหนอเกต สิ่งหนอเกตการอยู่หรือไม่ใช่ปางครับใช่ปางครับ แต่ว่านาเกตวิเคราะห์ว่าทิ้งนอเกตน่าจะได้ต่อข้างวิ่งสักทีกับเปนาไม่ดูครับ นายได้ไป ตามจังหวัดกับน่าจะได้บัง ปั๊บเข้าไป <coughs> ไอ้วันโนตจะรับจนดีครับวันนี้ครับ
ตัวทับเก้า
ปั๊บ
ตัวทับเก้าก่อน
ไม่ต้อง
ปฏิเสธก่อนนะ
ปฏิเสธไปเลย ปั๊บเข้าไปเลย ปั๊บเข้าไปเลยสิ่งนอเกตว่าเราจบตั้งข้อที่ว่าเราไม่จบกลาง กลางได้แต่ว่าอย่าให้กวัดรัวกันถ้ากวัดรัวนี่เที่ยวสิ่งนอเกตตั้งข้อไว้ ไอ้วันว่านั้นนั้นก็ไปหน่อยเอาใจเจ้านาย สิงห์นรเขตขึ้นดีครับพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวา เลี่ยมดีครับเลี่ยมดีครับขึ้นครับ ใช่ปังครับ ใช่ปังเลี้ยวกัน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 
อย่าเด้งอย่าเด้ง
สิงห์นรเขตว่าทีเองก็ไม่ว่าที่ใกล้อย่าร้อง ใช้เวลาไปเลยหกนาทีร้อยขาดกับร้อยขาด วันนี้ก็ดีครับ ไอตัวไอตัวข้าวนี่วันนี้อดดีนะพี่โมนะ
โอ้เป็นเหรอพี่บุ๊ก โอ้ข้าวพี่
ไอ้จิงนอเกตดื้อยาวันนี้มันกินยาพิษมา เทก็ไม่ว่าที่ใกล้เงี้ยร้องว่านาเกตเลยเร็วตัวเดียวทิ้งนอเกต ทิ้งนอเกตหน้าต่อข้างวิ่งที่เวนาไม่รู้กรรมการเด้แล้ว
ไอ้เด็กช่วยดิ
ไอ้อ้วนหวาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แซบมูกี่ตายใส่หมัก
ไอ้อ้วนหวา ไอ้อ้วนหวาไม่ปลื้มซึ่งจะนี่ต่อนี่กันในแจ้งร่องที่แล้ว ข้าวต่อแล้วครับ ทิ้งนอเกตวันนี้ไม่กลัวนี่ ในเมื่อไหนควันสมพงษ์วงลูกลักแล้วขึ้นวันนี้ขึ้นตายไปเลย สมพงษ์ว่าไอ้หนวความควันวันนี้สมพงษ์มาเลยสมพงษ์วงลูกรักปักหลักอยู่กับวงการวัวชนทิ้งนอเกตก้มหัวเข้าไป ทิ้งนอเกตวันนี้อยู่ได้ครับแกนี้ เก้า เก้าเรียกร้องแปดเรียกร้องครับ ชนต่อเก้าแปดเรียกร้องตอนนี้ควายขาวตัวพี่ปูนเป็นต่อนะครับสี ขาวขาวกว่านะครับ
หยุดพักเดี๋ยวกับหยิบน้ำมาสักที
ใส่
ได้กินยา
เอา
ตักน้ำเนี่ยก็โลกกินได้มั้งตัก
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับไปทางบนครับ ไปทางบนครับ เจ้านายครับไปทางบนครับเจ้านายไปไม่ทันรู้ตัวเลย
ไปหาย
ไอ้ก้าวบอกเลยว่าเราไม่กลัวเราไม่กลัว
กลัวแล้วแค่เล่นปักเรายังแพ้เลย
เราไม่กลัวเราไม่กลัวเจ้านาย
มันเคยวิ่ง
สักอร่อยก็ดีกูเลยแกยะ
เราไม่เคยแพ้ใครที่เราไม่เคยแพ้ใครที่ครับ
ว่ามันเคยวิ่ง
โนดจะเดินรับครับ
รอดวิ่งเลย ไปไม่ได้เลย
ตอดวิ่งไปไม่ทันรู้ครับไปไม่ทันรู้ครับทิ้งรอเกตครับ
ไปไม่ทันรู้ว่าอีไป
โนดกับโนด
เลิกลาไปละอำลาลายแล้วขึ้นเอาเกต
น่าจะอำลาทั้งเวียนแล้วครับน่าจะอำลาทั้งเวียนครับ
เอาเอานี่เอาเอาที่นี่มาเอาเดี๋ยวเอา เอาน้องเอาทีวีก็กัน เดี๋ยวถ่ายดูให้ไป เรียบร้อย ออกมาก่อนออกมาก่อน
นี่
ตาน้อยออกมาก่อนตาน้อย
โอ้ยชม รองนับทับทอดีครับสำหรับไอ้อ้วนนะครับ
เวลาคอนี่
โคโนเจริญทรัพย์ด้วยไอ้อ้วนชนลงตะจากที่
หายใจไม่ออกกัน มันแบบตึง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 มาก
รับเสื้อสามารถความดีซี่นะครับจากกำนันโรคุณไกลนารานะครับ
เอาทีวีให้ เดี๋ยวทีวีเหลืองขึ้นมา แหมตั้งกันแหมไม่ ไปทางโน้นก็วนไปได้เลย
หนากันไง มากี่ร้อยเต้ ถ้าไปหนาลอยถ้าไปมองปัดแปดออก
นับตังค์จัง
เรียบร้อยนะครับ
ไปปั่นเธอไปด้วยเลย
มันถึงเวลาปล่อยแล้วไม่ทีลำพือ
วันนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับฝ่ายชนะนะ ต่อแทงทางโคโนเจริญทรัพย์ด้วยอ้วนหนตะนะครับที่ปืน รับเสื้อสามารถทองทีซี่ข้อรางวัลจากกำนันโยตุนแกดาราน้ำมันปอม
เนี่ยทีวีไปกันกันเดียว
นะครับสนามจุดโคการ
นี่รถตักอยู่นี่แล้วนี่
ไหน วันนี้นะครับผู้ต่อไปโคแดงงามเพชรธงชัย
เน็ก รถตักอยู่นี่แล้ว
หรือว่าไอ้ฐานไทย
กันจะใครมาหนัง
ของนายโอบันเทอร์คง เชิญกับโคระดาสุนัขพิทักษ์นำชัยครับ
เอาทีวี
นายสมนึกทองไม่คนที่หกนะครับ <laughs>
เดี๋ยวมาได้ดู
เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ อ่าขอบคุณนะครับตากลองช่วยๆก็เรานายเอกมิวสิกเพลงโกซอกหัวชนกันอย่าเมานะครับ นี่คนได้ครับน้องเอ็นเจนครับ ติดต่อได้แมคโครบุ่มท่านบุ่มยาวลูกจากทิ้นลูกลังข้าวนะครับ ในไหวชนะครับสุดยอด อ่านี่ชมหน้าของไหวชนะ ไอลานเบล
อยู่ไหนของเขาไม่รู้